สวัสดีครับเพื่อนๆหรือลูกค้าทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้นะฮะก็ลองชมกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น iPhone X นะครับผมก็ค่อนข้างจะตกและแตกใช้งาน ไม่ได้เลยนะครับขึ้นเป็นรูป Apple ค้างนะครับ คุณลูกค้าก็อยากจะซ่อมนะครับ ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วว่าการซ่อมเคสแบบนี้จะค่อนข้างราคาสูงนะครับ คุณลูกค้าเองก็ใช้งาน สิบสาม Pro Max อยู่แล้วนะครับ ผมเองก็ไม่อยากให้ลูกค้าซ่อม แต่ลูกค้าบอกว่าอยากจะซ่อมแล้วเก็บไว้นะครับ มันมีข้อมูลบางอย่างที่อยากจะได้หรืออยากจะเก็บไว้นะครับ ผมเองก็ซ่อมให้กับลูกค้านะครับ ดูแลให้กับลูกค้าตามปกติที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็บริการรับส่งเครื่องซ่อมนะฮะให้กับลูกค้าส่งให้ตามปกตินะครับ ก็ลูกค้าก็ซ่อมไปแล้วก็ข้อมูลไม่หายนะครับ ตัวนี้ก็เก็บข้อมูลส่วนต่างๆ ไว้ให้กับลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าก็ค่อนข้างจะพอใจมากนะครับ แล้วก็ยินดีจ่ายทางร้านนะครับ ทางร้านก็ยินดีซ่อมนะครับ ทางร้านจะมีบริการรับส่งเครื่องซ่อมบริเวณใกล้เคียงเขตบางเขน หรือใกล้เคียงโซนบางเขนนะครับ